สวัสดีครับ วันนี้ Sandto Shop จะมาสอนการ ใส่สายพานนะครับผม แอร์ไดชาร์จนะครับผมของรถ Ford Ranger ตัวแรกเอาไปถ่ายรูป Ford Ranger
ไปถ่ายแล้วไม่เห็นอะไรเลย
ถ่ายรถ ไม่ดำกว่าเดิมอะ เออหาย
มันเปียกอ่ะ เนี่ย
อ่ะ เห็นไหมชัดไหม เรามาดูหมายเลขสายพานกันนะครับผม เป็น เอ่อหกสี่สองสามขีด หนึ่งหนึ่งศูนย์นะครับผม หกสี่สองสามขีดหนึ่งหนึ่งศูนย์อ่ะดูตัวแดงนี้ ตัวแดงเอามาใกล้ๆ ตัวแดงเป็น เอ็น เก้าสิบ เอ่อ เอ็น เก้าศูนย์สองสอง ฝั่งนี้ แอล เก้า นะครับผม มา โอเคเรา รู้นำเบอร์สายพานแล้วนะครับ ก็ ขั้นตอนแรกนะครับผมให้เรา ถอด ใช้ประแจเบอร์สิบสี่ ถอดน็อตออกก่อน อ่า เอา อีก โอเคตัวล่างด้วยหนึ่งตัวนะครับผม
เปียกครับ
ยัดเข้าไป ยัดเข้าไปเอียงๆหน่อย นี่ อ่าแล้วก็จะเป็น
สิบสอง
เบอร์สิบสอง
สองสิบสี่
คลายน็อตเบอร์สิบสองครับผมจะสังเกตว่าสายพานจะเริ่มหย่อนนะครับผม พอสายพานหย่อน ไดชาร์จจะเลื่อนไปด้านหน้าครับผม ไดชาร์จจะเลื่อนไปแล้ว สายพานก็จะหย่อนนะครับผม นี่สายพานหย่อนแล้ว พอสายพานหย่อนเราก็สามารถหยิบสายพานออกได้นะครับผม เราก็สามารถหยิบสายพานออกได้ การใส่ก็เหมือนกันครับผม ปรับดันให้สุดแล้วก็หยิบสายพานใส่นะครับผม โอเค เวลาตึงสายพานนะครับผม จะเอาน็อตมายึดไว้นะ
ไม่ปิดลำโพงเสียงดัง
ปิดเสียงจะเข้าไหมล่ะ ไปเปิดฟังดิ เข้าไปเปิดฟัง พอเราใส่สายพานได้แล้วนะครับผมเราก็จะปรับสายพานให้ตึงนะครับผมเราใช้เบอร์สิบสอง หมุน ขันเข้านะครับผม ขันเข้า ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ สายพานจะเริ่มตึงนะครับผม สายพานจะเริ่มตึงหน่อยๆแล้ว ไป เราก็เช็คนะครับผม เช็คความตึง ยังหย่อนอยู่นะ อีกนิดนึง โอเค พอความตึงได้แล้วนะครับผมเราก็ ใช้เบอร์สิบสี่ขัน ให้แน่นนะครับผม ขันยึดสองตัว อ่ะสั่งลง เดี๋ยว เอาแค่แน่นดิ อย่าเอาขาดนะช่าง แค่แน่นพอ
ยาวๆเลย <laughs> ก็แก๊กก็แก๊กตลอด
เอาแค่แน่นนะช่างหลงไม่เอาขาดนะ
<laughs> อ๋ออะไรก็ได้กัน
มันหมุนตามหรือเปล่า มันมีน็อตตัว เนี่ย โอ้ยหมุนตามข้างล่างไม่ได้ขัน มันหมุนตามครับผม เรายึดแน่นแล้วครับผม โอเคไดชาร์จเราตั้งเสร็จแล้วทีนี้เป็น อ่าแอร์ครับผมแอร์จะเป็นเส้นนี้นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูลายสายพานแอร์ ลบ มาดูหมายเลขสายพาน ของแอร์นะครับผม
ครับ
อ่ะหมายเลขสายพานแอร์ นะนี่ขัดนะเดี๋ยวล้างก่อน เป็น หกสามเจ็ดสี่เก้าเจ็ดห้า หกสามเจ็ดสี่เก้าเจ็ดห้านะครับผมส่วน สีแดง สีแดงเป็น อ่ะตัวอะไรเนาะนี่
มองไม่เห็นฉีดอีกรอบนึง
R R แปดศูนย์เก้าเก้านะครับผม R แปดศูนย์เก้าเก้า ถัดไปนี้คืออ้อมบังขยับกล้องออกหน่อย ยี่สิบสาม นะครับผม ยี่สิบสามอ่ะ
เอ
เออเราก็จะถอดสายพานอยู่แล้วเราทำไมไม่ถอดมาดูข้างนอกวะ
เป็นคอลเซ็นเตอร์
เราใช้บล็อกเบอร์สิบเจ็ดนะครับผม อันนี้เป็นเบอร์สิบเจ็ด ขันคลายที่ตัวมูเล่นะครับผม โอ้โห แน่นตึก อือหือ แน่นครับผม ขันอยู่ไหน น้ำขันอยู่ไหนครับ น้ำขันอยู่นี่ เกะกะขากล้องว่ะ จะถืออย่างเดียวนะ
อันนี้ก็ตึง
อันนี้เบอร์สิบ
เบอร์สิบ
เราใช้เบอร์สิบขันคลายนะครับผม จะสังเกตว่าลูกรอกมันจะไหลลงไปด้านล่างครับผมแล้วจะทำให้สายพานหย่อนนะครับ
เป่ากล้องยังหมด ยัง
เอากล้องตัวไหน
พอยังวะ
เปล่าอย่างทำไปใช้น้ำมันเครื่อง เราขันคลายไปเรื่อยนะครับผมจนกว่า จะหยิบสายพานออกได้นะครับผม ลองดู นี่ครับผม พอมันหย่อนเราก็สามารถหยิบสายพานออกได้นะครับผมเวลาใส่ก็เช่นกันครับผม ก็ คลาย มูเล่ให้มัน หย่อนครับผมแล้วก็ จะใส่สายพานได้ พอใส่สายพานเสร็จเราก็จะตึงสายพานขึ้นนะครับผม แล้วก็หมุนเข้าครับผมตึงสายพานขึ้น เช็คนะครับผม ยังหย่อนอยู่นะครับผม อีก นิดนึง อาจจะตึงมากแล้วแหละ แล้วก็ใช้เบอร์สิบเจ็ดขันล็อก มูเล่นะครับผม ขันล็อก โอเค ก็ขั้นตอนการถอด อ่าไอ้ขั้นขั้นตอนการใส่นะครับผมสายพาน แอร์นะครับผมของ Ford Ranger ตัวแรกครับผม ก็มีขั้นตอนการประมาณนี้ ตัวนี้ก็จะมี สายพานแอร์ไดชาร์จนะครับผมสองอย่างนะครับผมก็เป็น ขั้นตอนนะครับผมการ ทำงานนะครับผมมาฝาก ชาว Ford Ranger นะครับผม ผู้ที่ใช้ Ford Ranger อยู่นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ Sandto ด้วยนะครับ Sandto Shop ขอบคุณครับ